อืม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า ฝนตกไหมเนาะที่นี่กำลังตกพรำๆเลย ฝนตกพรำๆเลยจ้า ดู ต้นไม้เขียวๆสวยๆเลยนะ แล้วฝนกำลังตก ฝนกำลังตก ฝนตกพรำๆเลย สถานีรถไฟฟ้า ศาลาแดง ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์แต่เช้าเลย เออ มีศาลาแดง โอ้โอ โอ้โอเชิญค่ะ เราไปเดินกันต่อนะ เดินดีๆ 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 ไปดูถนนเส้นนี้ศาลาแดงว่ามันมีอะไร ยามเช้า วันหยุดเนาะ ถ้าเป็นวันธรรมดานักเรียนก็จะเยอะ คนก็จะเยอะ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์โล่งๆหน่อยนี่ ดูสิ น่ะโล่งๆ โล่งๆ ถนนก็โล่ง ถนนโล่งเลย นี่คือศาลาแดง โล่งไหม โล่งไหม โล่งเชียว เช้าวันหยุด เช้าวันเสาร์ ไปกันต่อ ไป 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 ไปดูว่าในซอยศาลาแดงมีอะไรบ้างนะ อ๋อ วันนี้วันที่หนึ่ง วันนี้รวย วันนี้รวย มองไม่เห็นแล้วเนี่ย สีลมหนึ่ง วันนี้ออฟฟิศส่วนใหญ่ก็จะหยุดเนาะ โรงเรียนก็หยุด ผู้คนก็จะไม่พลุกพล่าน ฝนเริ่มซาแล้ว เมื่อกี้ฝนยังพรำๆ อันนี้ซาแล้วจ้ะ ฝนซาแล้วจ้ะ เช้าวันหยุดถนนก็จะโล่งๆ โจรสลัด <laughs> โจรสลัด ชื่อดีนะนี่ ชื่อโจรสลัด